เลยนะลึก ใช่ ได้ตรงนั้นไปเป็นทุนแล้วไง
สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ครับท่านผู้ชม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ หลายท่านอาจจะมีความสุขสังสรรค์กับครอบครัว
เราก็จะถ่ายให้ยายจันมันดูว่าจ้าตอนนี้กูมาอยู่สวนมะขาม
เดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่า พบปะสังสรรค์ระหว่างเพื่อนนะครับ แต่สำหรับผมกับครอบครัว ก็เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาถึงเมื่อวานนี้ ก็ ประมาณสัก สี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร รถราก็ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายอยู่ครับ เพราะว่าเราขาล่อง ก็สวนทางกับพี่น้องที่เดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นำท่านผู้ชมมาอยู่ที่ อำเภอ นาแห้วจังหวัดเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นไร่ มะขาม เนื่องจากว่าน้องเขยและก็น้องสาวเนี่ยก็ไม่มาเหมาต้นมะขามเอาไว้ เป็นมะขามหลวงนะครับ ที่ว่าเป็นมะขามหลวงก็เพราะว่าท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับเนี่ย เนี่ย ฝักใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห
เอานี่ปอนี่
เป็นมะขามหลวงนะครับ
นั่งตรงนู้นดีกว่า
คิดว่า
สบาย
ที่มาให้ละ
น่าจะ
อยู่ตรงนี้
เป็นมะขามที่
สบาย
ตรงนั้นเหรอเอาไหมเก้าอี้
เอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ไม่เอานั่ง กิ่งมะขามสบาย
เช่น
ต้องหรอก
เป็นสบู่ยาสระผมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามมากกว่า
อืม
เนื่องจากว่า มะขามหลวงเนี่ยมะขามฝักใหญ่นะครับท่านผู้ชม
บอกว่า
รสชาติจะต่างกับมะขามเปรี้ยวฝักเล็กทั่วไป
ให้อาจารย์นั้นว่า เนี่ย ถ้าเอาลงไปเนี่ย
มะขามหลวงนั้นไม่นิยมเอาไป
ไปจัดการเอาไปตากแห้งเคลียร์ขายตรงนั้นเรียบร้อยแล้วขึ้นมาตัด
ประกอบเป็นอาหารเพราะว่ารสชาติ
เราจะได้มีเงินมาจ้างเขา
มันจะเปรี้ยวจี๊ดนะครับท่านผู้ชม
ตัดตัดแล้วก็เอาจ้างรถเอาลงไป
ไม่
มันจะได้เยอะเราไม่ต้องมาจางเขาเรียกคนเมืองว่ามันจางเก็บ
มีความนุ่ม ในรสนะครับ แต่ถ้า
เพราะมันยังไม่สุก
เป็นมะขามฝักเล็ก มะขามเปรี้ยวฝักเล็กๆประมาณเท่าข้อมือเนี่ย
อ่า เอาไปเลย
จะนิยมเอาไปรับประทาน
เออ ใส่ให้ไปให้เยอะที่สุด
เป็นอาหารหรือปรุงรสอาหารมากกว่านะครับ รสชาติจะต่างกัน
นี่เราเอารถมาอย่างเงี้ยอย่างพ่อป้าเขามานะโอเคมันเหมือนตามมาเที่ยว
และก็ น้องสาวบอกว่า
แต่ถ้าเรามาจ้างเปิ้ลน่ะ มันก็เหมือนอย่างเราจ้างอีจำแรงมันไปเราต้องใส่ให้ได้เยอะที่สุดไง
การเก็บเนี่ยครับ และต้องเลือกครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะ
เออมันถึงจะคุ้มใช่ไหม แล้วถึงบอกว่าให้จ้างเขามาอะไร
เก็บได้ทุกฝัก
อย่างน้อยเรามีกระสอบสี่สิบใช่ไหม
จะต้องคัดนะครับเอามือลูบๆดูครับ
ถ้ามันใส่ได้หมดโอเคเลย
ถ้า
สบายเลย
ฝักไหนแก่แล้วก็จะเสียงดังโคกคาโคกคาหน่อย
อืม
อย่างนี้อ่ะแก่แล้วครับ
อืม
อย่างนี้แก่ครับท่านผู้ชม
อืมก็นั่นแหละ ไม่แล้วอย่างเขามาตัดของเราแล้วเขามีไหมกัน
นี่แก่ครับ หมายถึงสุกแล้วเก็บได้
อ๋อเขามีเหรอ
แต่ถ้าฝักใด
ไม่ของเราของเรานะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าของเขาอะ
ไม่แก่ เสียงจะแน่นๆนะครับ เสียงจะแน่นๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
นั่นแหละต้องถามเวลาจะจ้างเขาว่ามีที่ตัดกรรไกรตัดไหมอย่างเงี้ย
นี่ครับ นี่ ฝักนี้ยังไม่สุก
ไม่ต้องว่าเราว่ารับอะเราต้องมีอยู่แล้วไง
เก็บไม่ได้ครับ และหลังจากที่ เก็บแล้วก็จะนำไปที่บ้านร่องเขานครชุม
เพราะนั่นน่ะสิ ก็มาพึ่งพาใส่กันไงเราก็เออเนี่ยจ้างอย่างที่บอกนั่นแหละถ้าถ้าสี่สิบกระสอบเนี่ยถ้าจ้างทีเนี่ยถ้าได้สี่สิบกระสอบนะคุ้ม
เอาไปตากแดดให้มัน แห้งๆกรอบๆแล้วก็กระเทาะเปลือกออก แล้วก็แกะเมล็ดออกนะครับ
แต่ถ้าได้สิบ ยี่สิบกระสอบน่ะอย่าลงไปมันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถ
แล้วก็ หลังจากแกะแล้วเอาเมล็ดออกแล้ว
ก็ทุนนั่นไงก็ถึงบอกไง แต่ว่าให้ได้มาตรฐานกระสอบนึง
ราคาก็จะตกอยู่ประมาณ กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ถูก
ถ้าไม่แกะเมล็ด
เราก็ได้จ้างแกะเต็มที่เนี่ยแต่ที่เราเอาลงไปหน้าตอนเนี้ยมันจะเป็นทุน
เอาไปขายเฉพาะ ฝักอย่างเดียวโดยไม่กระเทาะเปลือกโดยไม่แกะเมล็ด
อ่าเป็นที่ว่าเราต้องเนี่ยแกะอะไรแล้วเราเอาลงมาขายขายก่อน
กิโลกรัมก็ จะอยู่ที่สามสิบบาท
แล้วเพื่อเอาเงินทุนมาจ้างไอ้มาเก็บอีกรอบนึงเนี่ย
เพราะฉะนั้น เพื่อให้ได้ราคา
โอ้ไม่ว่ากันขอให้แบบได้เงินไปหมุนก่อนเออ
ก็จะ เพื่อให้ได้ราคา ก็จะ
เออมันไม่ใช่ว่าโอ้ยกูจะเอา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 เงินมากองไม่ใช่เรามันก็ต้องเดินหมุนเวียนเออ
แกะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้สุกละ ท่านผู้ชมดูสิครับฝักใหญ่ไหมครับเนี่ย
มันต้องหมุนเวียนไง
ดู ดูสิครับ <laughs> ใหญ่จริงๆนะครับ นี่คือมะขาม ที่ บ้านนาแห้ว อำเภอ
ใครให้ใครมาตัดมะขาม
ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับผมออกเดินทางมาเมื่อเช้า ขับรถผ่านมาทางทิศตะวันออกโอ้โห
มาตัดมะขามไม่มีกรรไกรไม่มีอะไรสักอย่างมันไม่ดึงไม่เอาหรอกไอ้ลุง
หนทางนี่ บ้านผมว่าชันแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
ทางที่จะไปอำเภอนาแห้วเนี่ยทางหนทางดีมากๆเลย
ไม่ใช่นนนะ ก็นั่นก็นู่นนั่นไลฟ์อยู่นู่นนะ เออมีมีดก็ว่าไปอย่างนี้ไม่มีอะไรสักอย่างมันนั่งเฝ้ากัน
แต่ว่า ทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวมากเลยนะครับท่านผู้ชมอันตรายมากๆและรถก็ต้องอยู่ในสภาพดี ถ้ารถขอโทษนะรถค่อนข้างจะเก่าหน่อยนี่อันตรายต้องตรวจเช็คให้ดี เพราะว่าตั้งแต่ปากทางหลวง ของเส้นอำเภอด่านซ้ายขึ้นมาที่นาแห้วที่จะมาสวนมะขามแห่งนี้ครับท่านผู้ชม เขาทั้งนั้นและคดเคี้ยวถึงแม้ว่าทางจะดีแต่ก็อันตรายนะครับนี่คือสวนมะขามครับ เห็นไหมครับด้านหลัง ซึ่งทั้งสวนนี้เหมาไว้แล้วนะครับ
ร้อยยี่สิบต้น
หนึ่งร้อยยี่สิบต้นน้องสาวบอกหนึ่งร้อยยี่สิบต้น ถ้าสมมติว่า ได้ทั้งสวนนี้ นะครับเราคาดการณ์กันว่า น่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าแสนบาทเลยครับท่านผู้ชม
ตายแล้ว
<laughs> ก็คาดหวังว่าอย่างนั้นนะครับ คาดหวังว่าอย่างนั้นว่าน่าจะได้ราคาดีกว่านั้นนะครับเพราะว่า ผลิต ผลิต หรือว่าฝักมะขามชุดเนี้ยเป็นชุดแรกที่ให้ผล เราก็เลยต้องรีบมาเก็บเพื่อให้ได้ราคานะครับ
แต่ถ้ามันถ้ามันตอนเนี้ยมันก็จะได้อยู่
เพื่อให้ได้ราคา และก็
อืม
กิโลเนี่ยครับท่านผู้ชม เมื่อแกะเมล็ดออกแล้ว
มันก็ธรรมดาไง
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
เออก็เอาสวนให้มันเอ่อ
และน้ำหนัก กิโลหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ
จบหรือได้สักครึ่ง
เจ็ดแปดฝักเท่านั้นเองก็ได้หนึ่งกิโลละ
มีเงินทุน ให้อีกสวนนึงเขาจะขายเราก็ดู
นี่คือมะขามครับท่านผู้ชมครับ วันนี้
นั่นแหละก็พูดถึงว่าไม่หมายถึงว่าเรามีทุนน่ะเราก็จะไปต่ออ่ะ
เปิดคลิปใหม่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้
ไม่ใช่ว่าไปไล่ดูมันลงอีกโอโมใหม่
ขออนุญาตยังไม่มี
ไปพ่อสาม
สาระเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นธรรมวิทยาทาน วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมไร่มะขาม นาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด อยากจะได้มะขาม <laughs> ฝักใหญ่ๆแบบนี้ ติดต่อมาที่ช่องรุ่งสารดีก็แล้วกันนะครับ <laughs> จะมีราคา
อ๋อใส่ราคาไปเลยกิโลละหนึ่งร้อย
สมนาคุณนะครับ นี่อยากได้ไหมครับผมฝักใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มะขามจากช่องรุ่งสารดีครับผม วันนี้ขออวยพรให้แฟนรายการทุกท่าน และก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมรายการเป็นกำลังใจกับช่องรุ่งสาร รุ่งสารดี ผ่านไปอีกปีหนึ่ง
ที่มันนั่น
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้
บอก
จะมีสาระอะไรข้อคิดอะไร
บอก
หรือว่าอะไรที่มัน
ถ้าเป็นไอ้อะไรอะที่เราขายอะ
จะมาพัฒนาปรับปรุง
ขาย สบายเลยน่ะ
ในส่วนของการทำหน้าที่เป็นมัคคนายกพิธีกรของเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ในช่องรุ่งสารดี วันนี้ขออนุญาต ไปช่วยน้องสาวเก็บมะขามฝักหลวงฝักใหญ่ๆก่อนนะครับ ขอให้แฟนรายการทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ฟังมันดังเลาะเละเลาะเละ